อ่าย่อให้สวัสดีคุณผู้ชมนะครับทุกท่านด้วยนะครับผมยอพอมเป็นใครผมเชื่อ Kutcha นะครับผมโอเคนะครับวันนี้ผมอยู่ในเกมของ Minecraft นะครับอยู่กับใน map ที่มีชื่อว่า The Abandoned Village เนี่ยผมแปลว่าหมู่บ้านที่ถูกทอดทิ้งนะครับผมโอ้โหทอดทิ้งนี่ทอดนานไหมครับประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงถูกทอดทิ้งไว้นี่โอ้เย็นไม่อร่อยหายกรอบหมดนะฮะทุยรอเล่นนะครับผมอ่าเรามาอ่านกฎมันคร่าวๆกันเลยดีกว่านะครับก็เล่น หนึ่งถึงสี่ player ครับผมแล้วก็เล่นในโหมดประจนภัยนะฮะแล้วก็ระยะเวลาในการเล่นครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงครับผมอืมอันนี้ มันบอกให้เราใช้ sound pack ของมันด้วยนะครับผมนี่ก็คือ sound pack นะฮะ
This is a test for the village sound pack.
อันนี้มัน เป็นที่ test นะครับผม test sound pack นะครับผมแล้วก็อันนี้ อ่าเล่นใน หนึ่งจุดแปดจุดหนึ่ง ขึ้นไปนะครับอันนี้เอาไว้วาง river นะครับผม ส่วนอันนี้แน่นอนนะผมปรับระดับความยากง่ายนะครับเล่น normal พอนะครับเราไปประจนภัยกันเลยดีกว่าครับ โอเคนะครับเราเกิดมาในถ้ำบ้าๆนี่นะครับผมเอองงเหมือนกันเกิดที่ไหนไม่เกิดมาเกิดในถ้ำเออดีไว้นะครับโอเคอันนี้เราอยู่ในโอ้นี่ครับผมหมู่บ้านเปล่าวะน่าจะหมู่บ้านนะฮะ
After many years of war between the skeletons and villagers, all villagers were sent to the Nether, never to be heard or seen from again.
โอเคผมจะ เล่าให้ฟังนะครับก็หลังจาก หลายปีที่ผ่านมาครับผมเป็น สงครามระหว่าง skeleton แล้วก็ villager เนี่ยครับผม
It is your job to save
แล้วก็ villager ทั้งหมดคือผมได้ทำการถูกส่งไปยังในนรกนะครับแล้วก็ไม่มีใครเห็นเขาอีกเลยนะครับแล้วก็นี่เป็นงานของมึงครับผมที่จะต้องไปช่วยพวกเขาเออดีนะครับงานกูเลย <laughs> โอ้โหต้องเป็นหน้าที่เลยแหละ พูดแล้วเครียดครับผม มันใช่หน้าที่กูไหมครับเนี่ยโอ้นะครับแต่ไม่เป็นไรเราเป็นฮีโร่สักวันหนึ่งก็น่าจะโอเคนะครับผมโอเคอันนี้เป็นอ่ากล่องโอ้เยี่ยมครับผมเราเจอ พายมากมายนะครับไม่ใช่พายดิซุปซุปเห็ดเนี่ยครับผมเอ่อตรงนี้มีอะไรไหมครับ บอนะครับเป็นบ้านร้างจริงๆเลยครับผมสะอาดเชียวนะทุยล้อเล่นนะครับอันนี้เนี่ยอะไรครับเนี่ย เอ่อโจ library ก็เป็นห้องสมุดของโจนะครับผมมันไม่มันมันไม่เชิงว่าห้องว่ะเออก็เป็นห้องสมุดอะไรนะครับแล้วก็มีสมุดมากมายไม่มีอย่างอื่นเลยนะครับมีสมุดกับหนังสือโอ้ตายตาย โอ้อันนี้อะไรครับเนี่ย Tom's Weapon Shop โอ้ร้านค้าอาวุธของทอมครับผม เข้าไปดูข้างในนะฮะ ก็จะเห็นได้ว่าเราเจออะไรครับเนี่ย Pointy Stick โอเคนะครับอันนี้อะไรครับเนี่ย Axe โอเคนะครับเปิดกล่อง วิเจอ key ครับผมแล้วก็อันนี้อะไรครับ Help คล้ายๆสารขอความช่วยเหลืออะไรประมาณนั้น <laughs> โอเคนะครับมันบอกว่าฉันชื่อว่าทอมครับผมขณะสงครามนะครับระหว่าง skeleton แล้วก็ villager ครับผมฉันสามารถเอาชีวิตรอดไปได้นะและตอนนี้ครับผมฉันกำลังซ่อนอยู่ครับผมในที่ซ่อนของฉันนะครับผมบังเกอร์นะครับใต้ town นี้นะครับใต้ town ก็น่าจะใต้หมู่บ้านนี้แหละครับ อ่ะวิธีการเข้าไปในอ่าบังเกอร์ของฉันนะครับก็คืออย่างแรกครับผมมึงจะต้องมี lever เนี่ย lever อันอันนี้อันนี้อันนี้มันเป็น lever นะมันเพียงแค่มันอ่านว่า key <laughs> ช่างมันเถอะนะครับ to use the lever at the the จุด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 แล้วกูจะรู้ไหมครับว่ามันที่ไหนครับเนี่ยมันให้เราไปใช้ lever แต่มันไม่บอกครับผมว่าที่ไหนนะฮะมันจุดจุดจุดเอาไว้สามจุดนะครับ ตูดมากนะฮะอันนี้นะครับ guard tower good luck Tom โอ้โหเขาเป็น guard tower ด้วยนะครับผมเขาเป็นอ่าคนดูแล อะไรวะคนดูแล tower นะครับผมนับได้ว่าสุดยอดมากนะครับดูข้างในนี้มีอะไรบ้างครับผมมีแครอทนะฮะเก็บมานะฮะอันนี้อะไรครับอู้ บวก sharp สามนะครับผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอาวุธนะครับผม โอเคนะฮะเรา ไปที่ไหนกันดี <laughs> กับหมู่บ้านที่ถูกทอดทิ้งอันนี้นะครับผมเราจะทำการสำรวจบ้านแต่ละบ้านนะผมเผื่อเราอาจจะเจอเบาะแสมากกว่านี้นะครับ เออมันมันมันไม่เจออะไรเลยว่ะหมู่บ้านบ้านนี่ครับ เออตรงนี้มีอะไรไหมครับ เออโอ้โห โอ้โหให้กูปีนหลังคาเล่นไงครับเนี่ย <laughs> ให้ตายเลยครับโอ้โหถูกทิ้งร้างไว้นานมากนะครับอืมตรงนี้ก็ไม่มีอะไรอยู่ดีนั่นแหละวะอะ นี่เป็น tower แบบมันบอกว่ามันมาจาก guard tower นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็น่าจะเป็น tower ครับผมโอเคขึ้นไปข้างบนดีกว่าครับ เฮ้ยนี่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 อันนี้มันเป็นที่วาง key นี่ว่ะ กดวางครับผม เวทมีเพลงขึ้นมาด้วย นะฮะโอ้อันนี้อะไร Tom's Key นะครับ อ่าลองเดินไป เดี๋ยวเดี๋ยวมีบ่อน้ำผมมันบอกว่ามันอยู่ใต้มันอยู่ใต้มันอยู่ใต้ town นี้ใช่ป่ะถ้าอยู่ใต้ town นี้เราว่าน่าจะเป็นตรงบ่อน้ำนี่แหละครับนั่นไงครับกูว่าละ นะฮะ โอเค โอ้โห สร้างที่ซ่อนไว้อย่างดีเลยนะครับเนี่ยสุดยอดสุดยอดนะครับมันบอกให้เราเอา key วางไว้ตรงนี้ครับ โอเค เออเอออู้
Hello. Has help finally arrived?
นี่อะไรครับเนี่ย โอ้ในที่สุดก็มีคนมาช่วยอะไรประมาณนี้ครับผม โอ้โห มีคนมาช่วยไหนไหนไหนขอดูอะไรแรกหน่อยโอ้โหหน้าเลือดเหมือนเดิม villager ยังไงยังไงก็เป็น emerald ให้ตายเถอะลูก นะครับ เราเปิดดูอุ้ยแอปเปิลแอปเปิลเอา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  torch torch ก็เอานะครับผมอูลาโมบนะครับของฟรีกูเอาหมด <laughs> อันนี้อะไรครับเนี่ย ฮะ อันนี้ เหมืองเหรอ
I have been working on a teleportation device to the Nether, but I ran into trouble in the mines.
มันบอกว่าอะไรวะ เอ่อ ฉันกำลัง
I could not collect enough obsidian to finish the device.
สร้าง teleport อยู่นะครับผมก็คือสร้างคล้ายๆว่าสร้าง เครื่อง
Think you could do it for me?
เครื่อง teleport ครับผมที่จะไป Nether นะครับแต่ว่า ถ้าฉันลงเหมืองก็เท่ากับว่าฉันลงไปเจอปัญหานะครับผมแล้วก็ฉันก็เก็บ obsidian ได้ไม่พอด้วยนะครับผมที่จะทำให้เครื่องนี้สำเร็จ แล้วมันก็ให้กูไปช่วยมึงเนี่ยนะ เอาง่ายๆครับผมก็คือมันจะให้เราไปหา obsidian ให้มันนะครับ โอ้โห แล้วมันก็ไม่ยอมไปเอง เพราะว่าถ้ามันเหมือนกับว่า ถ้ามันลงไปข้างล่างนี้ครับผม มันก็เหมือนกับว่าไปฆ่าตัวตายแล้วกูเลยครับ ชีวิตกูนี่มึง <laughs> นี่คุณนี่คุณไม่คิดจะทำอะไรหน่อยเลยครับ โอ้โห เอาชีวิตผมลงไปทิ้งอย่างนั้นเหรอ โอเค ไหนๆเราเป็นฮีโร่นะครับ เราก็น่าจะอ่าช่วยพวกเขาหน่อยนะครับผม เอ้ย อันนี้มันผมคิดว่ามันเป็นมันวางเป็น obsidian ผมคิดว่ามันต้องต่อเป็น obsidian แล้วก็ จุด นะครับผม จุดไฟแช็กแล้วก็ไปในประตูนรกนะครับผม จริงๆมึงไม่จำเป็นที่จะต้องสร้างเครื่องนะ กูสร้างเองก็ได้นะ พูดจริงๆนะฮะ พูดแล้วเพลียผม Prismarine Shard เป็นอะไรครับเนี่ย โอ้ activate Minecraft โอเค Minecraft ออกมา เว้ย เดี๋ยวแม่งมีระเบิดด้วย <laughs> ใจเย็นใจเย็น โอ้โห อันนี้อะไรครับเนี่ย เฮ้ยทำไมผมไปไม่ได้ บอ เก็บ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  อะไรที่เก็บได้ก็เก็บนะครับผม โอ้ ได้ cobblestone มาสิบหก เอามาทำไมวะเนี่ย เอ่อ มี pickaxe ไหมครับ ผมจะได้ขุดนะครับผม เสียดายมากเลยเนี่ย เฮ้ย มัน game mode สองนี่ว่า กูทำลายไม่ได้ โอ้ ตายตาย นะฮะ ให้เราลงไปข้างล่างเหรอ อู้มี checkpoint ด้วยครับผม เลเวลหนึ่งนะครับ no โอ้ย มันมีสองทาง หรือสามทางให้เราเลือกไป เอิ่มวู้ทางนี้ก็มีครับผม แม่งหลอกดาวมากอะ่ะ เออ อันนี้ มีที่ไหนบ้าง อู้อู้อู้ ทำไมมันมีทางมากมายอย่างเงี้ยผม ผมงงไปหมดแล้วเนี่ย เฮ้ย เลเวลหนึ่ง โอ้ shit get out เจอ sharp สามกูหน่อย โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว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  sharp สามกูโหดนะเว้ย โอเค ตายซะ โอ้โห หัวดันติดไง ไอ้บ้าเอ้ย <laughs> โอเค นะฮะ ใช้ดาบก่อนนะครับผม ก่อนที่เราจะไปใช้ axe นะครับ เพราะว่าหลังจากที่ดูๆแล้วมันไม่น่าจะมีไม้ให้เราตัดนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ที่นี่มันที่ไหนครับเนี่ย หืม ที่นี่มันที่ไหนอะผมงงไปหมดแล้วเนี่ย โอ้โห เลเวลหนึ่ง เลเวลหนึ่งเลยครับ เลเวลหนึ่งที่นี่มันเป็นคือมันเป็นช่วยมันเป็นที่ไหน โอเค เจอกล่องอุ้ยธนูเอาครับผมอุ้ย bow power สองเลยนะ เอ่อ ลองใช้ดูก็ได้นะครับผม มันไม่เสียหายแต่ประเด็นคือกระสุนกูมีสองลูกนะครับ ใช้นี่ไปก่อนแล้วกัน เพราะว่านี่มันไม่มีวันพังนะครับ แล้วก็ท่าทางน่าจะแรงมากด้วยนะครับผม โอเค เราไปอีกทางหนึ่งนะฮะ เอ่อ ทางนี้มันมืดอะ เออ มีทางลงไปข้างล่างด้วยเหรอ อู้ เอ้า มันให้เราใส่ key อะ เราไม่เจอ key ครับผม เจอแต่ขี้ กลับบ้าน กลับบ้านเก่าเลยกูนะครับ ต้องแยกออกไปทางนี้เหรอเนี่ย เอิ่ม แยกไปทางนี้เราเจออะไรบ้างครับ ไม่เจออะไรเลยทางตันนะครับผม คุณตันมาเรียกถึงบ้าน <laughs> เจอคุณตันมาเรียกถึงบ้านเลยนะฮะ เออ ผมเริ่มงงแล้วครับว่าผมไปทางไหนมาแล้วบ้างเนี่ย ทางนี้มันทางลงเหรอ เราน่าจะ โอ้โห ไปมาแล้วนี่ว่านะครับ เราต้องกลับไปทางด้านหลังนี้แล้วนะครับผม เอิมมีทางนี้โอเค ทางนี้โอเค ทางนี้นบนบนบโอเค นะครับ ผมเริ่มมึนกับทางแล้วนะฮะ มันไม่เริ่มอ่ะ กู กูมึนแล้วแหละ เออ ทางนี้ checkpoint นี่มันทางแรกเลยนี่หว่า อันนี้ทางตันนะครับ เราต้องไปอีกทางหนึ่งเออ ทางนี้ Yo Yo guys เออ มีทางลงมาด้วย นี่อะไรครับ มีน้ำด้วยเหรอ มีโกลตรงนี้ครับผม แล้วก็ มีอะไรอีกไหม โอ้ my gosh หูงง โอ้โห นี่มันทางแรกเลยนี่หว่า ชิบเป่งนะครับ มัน troll ผมอะ หู สุดยอดมากไปอีกทางหนึ่งอะอุ้ย เจอกล่อง นี่ไง เจอ key แล้ว แล้วก็ได้ Emerald สองอันนะผมบอกว่า you can trade Emerald with Tom โอเคครับผมเราจะสามารถเอา Emerald ครับผมไปแลกกับไปแลกของกับทอมได้นะครับ แล้วทอมจะให้ของเรามานะครับผมไม่ว่าจะเป็นอาวุธเนี่ยครับผมแล้วก็แล้วก็อะไรอีกวะ แล้วก็ supply ต่างๆนะครับผมที่เราต้องการนะครับ โอเคนะครับ เข้าใจเข้าใจนะฮะ เอ่อ แต่ทำไม villager จะต้องเอาแต่ Emerald ด้วยครับผม ผมไม่เข้าใจตรงนี้นะครับผม แล้วก็เอานี่ไปยัดใส่นะครับผม key เจอ key แล้วโชว์โอเค มันบอกว่าประตูที่สองเปิดมาแล้วครับผม เปิดแล้วเหรอ เปิด แล้วทำไมมึงไม่เปิดให้กู What มันเปิดแล้วเหรอ เปิดแล้วแล้วมันอยู่ไหนอะ ประเด็นคือมันอยู่ไหนครับ มันอยู่ไหน Oh my gosh โอเค เราน่าจะกลับทางนี้ใช่ป่ะ แล้วก็อ้อมไปทางนี้ <laughs> checkpoint หนึ่งเฮ้ย นี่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 เลเวลสองจู่ๆทางด้านหลังมันหายไปหรือไงครับ โอเคนะครับ เราไปทางเลเวลสอง checkpoint ก่อน โอเค checkpoint แล้ว อุ้ยอุ้ยหัวผมติด ให้ตายเถอะลูก ตรงนี้มีอะไรไหมครับ โอ้ย มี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  ไม่เอาอะไปทางเลเวลสองเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวแม่งหลง โอเค เลเวลสองโอ้โห เริ่มมืดลงมาแล้วครับ พอมืดแล้วเนี่ย คิดว่าซอมบี้จะต้องมีนะครับ เอ่อ ตรงนี้มีอะไรไหมฮะ โอ้โห troll กูเต็มเต็ม จี จี นะฮะ ไม่เป็นไร เรามี checkpoint แล้ว ไปตรงนี้ เออมันแยกให้กูไปสองทางเปล่าวะ เออ ไปทางนี้ก่อนก็ได้ โอ้โห เอารองเท้ามา เอารองเท้ามา นบไม่ มันไม่ drop รองเท้าให้ผมด้วยวะ ใจร้ายจังวะอุ้ยทางนี้ ทางอะไรครับเนี่ย โอเค มี torch อยู่นะครับผม เออนบ วืด หัว หัวมันเป็นเกสเลยครับ เออ ดีเว้ย เฮ้ย อันนี้ sharp สามนะเว้ย ไม่ตายหน่อยเหรอ เออ ตายแล้ว โอเคนะครับ เราตบเขาแม่งเลย มีดาบหินอยู่ โอเค ไม่ต้องกลัวนะครับผม โหดอยู่แล้ว ตบ อุ้ย emerald เอาสิ จะได้ไป trade ของได้นะครับ โอเค ตายซะ เฮ้ย อันนี้มันเป็นทางกลับนะครับผม เลเวลสามแล้วฮะ ผมมาข้างล่างกันเลยดีกว่า checkpoint checkpoint นี่มันอะไรครับเนี่ย มันบอก first way last way แล้วก็ this way second นะครับผม ก็คือให้เราไปทางนี้ก่อนนะครับ มันให้เราจำไปเหรอ เจอโอ้โห เปิดจำมา กูก็จำพลาดแล้ว ไม่เป็นไรนะฮะ ไปก่อน เฮ้ย โอเค อุ้ย โห ไม่ได้เลยนะครับเนี่ย โอเค โอเค โอเคนะครับ กระโดดขึ้นมาตรงนี้ ตรงนี้มันมีใยแมงมุมเรากระโดดไม่ได้ โอเค เฮ้ย ตรงนั้นมันมีกล่องนี่ว่ะ เอาสิ เอา นะครับ ทางแรกมันให้เราไป ผมคิดว่าตรงนั้นมันน่าจะเป็นกุญแจครับผม น่า น่าจะเป็นกุญแจนะครับ วู้ไม่ใช่กุญแจว่ะ pickaxe ไม่เป็นไร มันให้เราไปขุด obsidian ไงนะฮะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมแล้วกูจะกลับ เรา เราว่าเรามากลับแบบฉลาดฉลาดดีกว่าครับผม เฮ้ยหมวกกูไม่ไม่ มันไม่ฉลาดแล้ว ไอ้บ้าเอ้ย แต่ไม่เป็นไรนะครับผม โอเค วิธีการกลับแบบฉลาด อันนี้ทางที่สอง เริ่มกันเลย อุ้ย อะไรวะ เฮ้ย มันเป็นน้ำเหรอ หายใจไม่ออก เร็ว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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะตายแล้วอุ๊บ เป่งแล้ว โอ้ย มันเริ่มลดแล้ว โอเค นะฮะ เกือบตายไอ้บ้าเอ้ย นี่มันทางลงไปข้างล่างอีก โอ้ผมเกลียดการดำน้ำที่สุดในโลก อุ้ย เอา emerald อันนึงกูก็เอานะฮะ แต่ปัญหาเริ่มมาแล้ว ออกซิเจนจะหมดตัวแล้ว โอ้โห โคตรสูงเลย เอ้ย อย่า อย่า อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเออเออ แอก โอเค โอเค เราออกมาได้ เฮ้ย ยัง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 โอเค นะครับ ขอมันรีเลือดแป๊บนึงเถอะ พักหายใจนะครับผม ไอ้ทางข้างบนนี้มันไปไม่ได้เลยไงครับ เอิม เดี๋ยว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 ยัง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  เออ ไปทางไหนดีครับ ทางนี้มันทางลง ไปทางลงดีกว่า ดูแล้วมันดูง่ายกว่านะครับผม เออ เรามาทางนี้นะฮะ แล้วก็ นั่นไงครับ กูคว้าน้ำเหลวใช่ไหม เออ ดีมาก กูคว้าน้ำเหลวครับผม เยี่ยมมาก โทรกูได้อีกนะครับ โอ้ยกระแสน้ำแปรปรวนนะครับผม ควบคุมลำบากมากครับ เดิน เดินเป็นเส้นตรงไม่ได้เลยครับผม แย่แล้ว แย่แล้ว โอ้ยโอ้ยรีบไป รีบไป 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 นะครับผม มีน้ำยาติด speed ไหม โอเค เราว่าเราจะเจออากาศหายใจแล้วครับ เยี่ยม โอ้ย emerald เอา เอาสิ เอา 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 เฮ้ยเฮ้ย นะครับ สุดยอดมาก อ่ะ เรา กลับบ้านนะครับผม โอ้ อย่า เดี๋ยวหายใจไม่ออก โอเค นะครับ ลงมาตรงนี้อีกทีหนึ่ง โอ้ เยี่ยมเลย ตรงนี้ troll ไม่ได้แดกนะครับ มาตรงนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว กระแสน้ำแปรปรวน ทำไมข้างบนมันนิ่งข้างหน้า ไม่ข้างล่างแม่งแบบโหดร้ายมากนะฮะ โอเค มาตรงนี้ อุ้ย เจอกล่อง โอ้โห เจอโบ เพื่อ เดี๋ยวมันให้เราขึ้นไปข้างบนตรงนี้เหรอ เฮ้ยไม่ใช่อ่ะ ตรงนี้ ตรงนี้ไม่มีอะไรนี่ หรือว่าให้เราขึ้นไปข้างบนตรงนี้อีก มันให้เรามาแค่นี้แบบ จริงๆ ให้เรามาแค่นี้ โอ้โห คุ้มค่าทีวีไทย ไม่เป็นไรก็คุ้มอยู่นะ เพราะว่าเราได้อ่า emerald นะครับผม เฮ้ย ทางที่สองเสร็จละ ทางสุดท้ายว่าไง โอ้โห เป็น เป็น free running ให้กูอีกแล้วครับผม โอเค นะ โอ้โห ตายตาย ต้องใช้มือเปล่าครับ เอ้ย no no โอ้ อย่า บ้าเอ้ย ร้อน ร้อนมาก ร้อนมาก ย่า ตรงนี้มีน้ำ ประมาณว่าถ้ามึงโดนไฟลวกมาให้รีบวิ่งมาตรงนี้เลย <laughs> กินแอปเปิลพร้อม โอเคครับผม นี่อะไรครับเนี่ย อู้ให้มัน teleport โอเค เรา เราได้ของครบแล้ว มันบอกอันนี้มันเป็นที่ teleport นะฮะ เราต้องเก็บให้หมดเลยหรือเปล่า โอเค เก็บหมดเลย เก็บหมดเลย สุดยอด ตอนนี้ได้มา สิบเอ็ด ก้อนใช่ไหมครับ ถ้าเรารวมอันนี้ด้วย โอเค สิบเอ็ด ก้อนนะฮะ น่าจะพอแล้วแหละนะครับ
You have made it back. When you are ready, head to the Nether.
นี่ครับผม โอ้ในที่สุดมึงก็ทำได้นะครับผม
Please look out for my sister, her name is Shelby.
คือ บอกว่าโอเคมึงทำได้นะครับ มึงกลับมาแล้ว แล้วก็ถ้ามึงพอเมื่อไหร่นะ ให้มึงไปที่ Nether นะครับผม แล้วก็ได้โปรดนะครับผม ช่วยดูลูกสาวกูด้วยนะครับ เฮ้ย น้องสาวมันดิ เพราะว่ามันเป็น my sister ครับผม แล้วก็เธอชื่อว่าเชลบี้ เชลบี้ คล้ายๆเคอร์บี้แบบ ทอม <laughs> คล้ายๆเคอร์บี้เปล่าทอม นะครับ อย่างแรกที่เราต้อง trade เนี่ยผมเราต้องเอานี้มานะครับ ไม่งั้นเราจะไปในนรกไม่ได้ จริงๆ machine เนี่ยกูสร้างเองก็ได้มั้งครับ เฮ้ยเดี๋ยว มีไฟให้กูพร้อม ตะกี้ทำไมมันไม่มีไฟ โอ้โห fatal fail เจ็บปวดแต่ไม่เป็นไรครับผม ผมจะได้เอาอ่าไฟแช็ก เอาไว้ไปฆ่าสเกลอะไรพวกนี้ ของที่แรกเหรอ ได้กางเกงอีกอันนึง ไม่เป็นไร ได้แค่นี้ก็พอวะ นะครับผม มีของอย่างอื่นให้แลกไหมทอม ทอม นี่แน่ทอม เราเอาอันนี้ครับผม เออ ที่เหลือเอาพวกขนมครับผม เอานี้เก็บ เอานี้เก็บนะฮะ แล้วก็พวกอาหาร บล็อก บล็อกนี้ไม่ต้องครับผม เพราะว่ามันเปิด command block อยู่ ไม่ใช่ มันไม่ใช่เปิด command block มันเปิด game mode สองอยู่นะฮะ ไป พร้อมแล้ว ชื่ออะไรนะ เชลบี้ใช่ไหม รอแป๊บ เดี๋ยวไปหาให้ อุ้ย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 เดี๋ยวเกือบ teleport กลับแล้วครับ วู้ นี่เหรอนรก สุดยอดเลยครับ โอ้ โอ้ pencil down เออ เออ it won't be that easy มันไม่ง่ายเลย มัน troll ผมอะ โถ มันบอกว่าตะกี้เปิด cell door ครับผมก็คือเปิดกรงเหล็กนะครับ ตะกี้ผมเห็น villager มากมายไงนะครับ เห็นว่ามันถูกขังอยู่อย่างเงี้ย กดคลิกขวาปุ๊บแทนที่มันจะแบบว่าไปเปิดกรงเหล็กตรงนี้ให้ ที่ไหนได้มันพากูตกไปข้างล่างนี่เยี่ยมมากเลย troll กูได้ดีมากครับผม เฮ้ย เชลบี้ เชลบี้อยู่นี่เปล่า เชลบี้ โอ้นี่ไงครับเชลบี้
Hey! Finally. I heard someone was coming.
โอ้ ในที่สุด
I'm Tom's sister, Shelby.
ฉันได้ยิน ว่า เออ คือฉันได้ยินบาง คน
You should try and look for the control room.
กำลังเดินเข้ามานะ ครับผม
I don't know where it is, but be careful.
แล้วก็ I am Tom's sister ฉัน เป็นอ่า
There are guards everywhere.
น้องสาวของทอมเนี่ยผมเชลบี้นะครับ มันบอกว่ามึงจะต้องลอง คือคือคือมึงจะต้องไปดูที่อ่า control room ครับผมก็คือห้องควบคุมนะครับ แล้วก็ตอนนี้ฉันก็ไม่รู้ครับผมว่ามันอยู่ไหนนะฮะ ไม่รู้มันอยู่ไหน บอกทำไมครับผม แต่ก็ให้ระวังตัวไว้ด้วยครับผม เพราะว่ากรัดมีเยอะมาก มีอยู่ทุกที่เลยอะไรประมาณนี้ครับผม อ่ะโอเคครับผม I heard someone was coming โอเค คือมันบอกว่ามันได้ยินคน คือมันคือมันมันได้ยินคนที่จะมาเนี่ยผมก็คือมันน่ามันน่าจะเป็นผมนี่แหละฮะ เอาตรงๆนะฮะ อันนี้อะไรครับเนี่ย ห้องส่วนตัว พื้นที่ส่วนบุคคลอะไรประมาณนี้ โอ้ เจอ key ครับผม เจออะไรครับ โอ้ ไม่มีอะไรเลย มึงหลอกกู นี่ลิฟต์เลยครับ ลิฟต์แจ็ค ลิฟต์แพทริกนะครับผม อันนี้เป็นกะโหลกใครครับเนี่ย <laughs> ลิฟต์ลิฟต์ครับ ลิฟต์ลิฟต์ลิฟต์แจ็คกี้ โอ้ my god แจ็คกี้นี่อยู่กับสกูบี้ดูนะครับผม ผมขุดไปได้ไหม ไม่ได้ ผมจะช่วยพวกคุณออกมายังไงดีครับ ตายตาย โอเค เออ นี่ ทำไมผมเห็นเชลบี้สองคน เอิม ลองดูสภาพป่ะเนี่ยครับ อันนี้อะไรครับเนี่ย ห้องอะไรก็ไม่รู้อะ ห้องน้ำเหรอ หรือห้องอะไร อ๋อ คล้ายๆ ห้องทรมานอะไรประมาณนั้นเลยแหละครับ ดูดิครับ ห้องแบบสืบสวนสอบสวน สืบปากคำ สอบสวนปากคำอะไรประมาณนั้น นะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ Wither เหรอ รูปกะโหลก เออ มันให้เราเอา key ไปแปะแล้วครับ โอเค เริ่มมันเลย มันให้เราไปไหนบ้างเนี่ย ทางข้างบนนี่เหรอ เออโอ้ มีทางเยอะมากอะ you know อันนี้ตันครับผม เออ นี่แหละ นี่เป็นทางขึ้นไปข้างบนใช่ปะ โอ้โห ทางแยกเยอะ เออ อันนี้มันเป็นทางไป ไปไหนยังไม่รู้เลยนะครับ ช่างมันก่อน โอ้ โอ้ กรอดมา กาดมาครับผม กระโดดขี้ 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 โอเค นะครับ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมได้อะไรมาวะเฮ้ย Wither Skeleton Skull โอ้โห my god ผมได้กระโหลกมันมาด้วยครับผม นับว่าเยี่ยม Control Room โอ้อยู่ตรงนี้นี่เอง นะครับ อ่ะ เขามันให้เราไปหาสวิตช์สามสวิตช์ครับผม เพื่อที่จะเอามาแปะตรงนี้ให้หมดนะครับ เข้าใจแล้วครับ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว โอ้โห ตายตาย เยี่ยมไปเลย กูจะต้องวิ่งไปใช่ไหม ทางนี้ตันใช่ไหมครับ ตันยิงด้วย ยินดีด้วยครับผม รับย่าหนึ่ง เอ เอ โอเค เราไปทางลาวานี่ดีกว่า ชะ ชะ โอ้ แย่แล้ว แย่แล้ว โอ้โห เกือบไม่รอด เนี่ยนะครับเนี่ย โอ้ย dead end โอ้ ทางตัน เอ้ย โทร ไอ้บ้าอู้จริงๆตะกี้ผมว่าผมน่าจะตกนะครับ โอ้โหแต่ไม่เป็นไรนะครับเกิดบักเล็กๆน้อยๆ <laughs> โอ้ช่วยชีวิตผมไว้นะฮะเรากินอันนี้ก่อน ผมวิ่งเยอะว่ะ เหลืออาหาร แค่เนี้ย ตรงนี้เป็นทางกลับบ้านนะครับ ไปทางนี้ก่อนก็ได้นะครับ เอิมจริงๆมันเชื่อมกันหมดเปล่าวะ โอ้โหดูทางสิจ๊ะ ทางไหนเป็นทางไหนงงไปหมดเลย โอ้ยกรอดการ์ดใจเย็นโอเค เราใช้ power สองดีไหมครับ จะ ชิง ชิง ชวิงโอเคโอ้ sorry เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ชุดกูยังไม่มีอยู่ไอ้บ้าเอ้ย headshot headshot โอเคนะครับไปเก็บลูกธนูเพิ่มครับผมเยี่ยมอ่าตรงนี้มีกล่อง อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมีเพลงเอฟเฟกต์ออกมาด้วย <laughs> ตืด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 ทุย นะครับแสดงว่าเราต้องไปหาอุ้ยตรงนั้นก็มีกล่องนี่นะ มีกล่องมีกล่อง เยี่ยมครับผมโอ้ อาหารทั้งนั้นเลยครับ เยี่ยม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  กินแครอททอง โอเคนะครับ ยอด มีกล่องอีกไหม มีกล่องซ่อนอยู่ตรงไหนอีก โอเคเจอรีเวอร์มาสองอันแล้วนะฮะ กล่อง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 ดูก่อนครับผมต้องแอบสอดส่องนะครับนบ กล่องโอ้กาดใจเย็นกาดกระโดดทุบโอเค นะครับ อันนี้นบ ซ่อนอยู่ไหนครับเนี่ยเอ้ยตรงนั้นกล่องแบบเอ้ยใช่ใช่ใช่อือ โอเคนะครับผมเฮ้ยด้านหลังเรา กาดหยุดเลย หยุดเลยนี่แน่ เราเก็บของสักเล็กสักน้อยเยี่ยมครับผม เอ ก่อนที่เราจะเก็บของนะฮะเราต้องสำรวจดูให้ทั่วก่อน เยี่ยม ได้แอปเปิลทองมาสองนะฮะแล้วก็ได้อ่าริเวอร์มาสามนะครับผมก็พร้อมแล้วมั้ง พร้อมที่จะออกไปจากที่นี่แล้วล่ะ เอิม ว่าแต่ทางออกอยู่ไหน <laughs> ทางออกอยู่ไหน ชิบหายแล้วโอเคทางนี้เปล่าวะ โอเคเราเก็บของกันเนี่ยนี่เปล่าเออทางขึ้นไปข้างบนโอเคนะครับโอเคเลยนะครับสุดยอดสุดยอด เออไม่ทางนี้ทางตัน นะเราต้องเอาริเวอร์ผมไปแปะให้หมดนะครับ เยี่ยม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  ตรงนี้โอ้นบนบนบไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคโอ้ มันเกิดมาอีกแล้วโอ้ชิบเป่งแล้ว ติดใจดำ ทำไมคุณถึงใจดำกับผมแบบนี้ โอเค แป๊บหนึ่งเอาแอปเปิลทองก่อนที่มันจะไม่ได้ใช้ โอเคนะครับรีเลือดโอ้โหเยอะแล้วเยอะแล้วเยอะแล้ว เยอะแล้วโอเค โอ้โห ยิงก่อนครับไม่งั้นติดใจดำเลยครับผมไม่ไหวไม่ไหว โอเคนะครับผม เรียบร้อยเรียบร้อย เดี๋ยวเรากินนี่ก่อน นี่กินอันนี้ดีกว่า เอาแครอทมา ไม่ใช่ไม่ใช่เอาแครอทเอาขนมปังมา นี่ไล่แปะเลยนะฮะ อยู่ไหนเอ่ย เอาอะไรออกดี เอา stick ออกนะฮะ เพราะเราไม่ค่อยได้ใช้ละหนึ่งสองสามเยี่ยม นี่แน่ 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 ติ้ง อ้าว เฮ้ย ผ่านแล้วเหรอ อุ๊ย เว้ย ผมผ่านแล้วเหรอ เนี่ยครับ congratulations oh my god ไม่ใช่แล้ว congrat โอ้โห ผมผ่านแล้วครับผม ผ่านหมดแล้วนะครับ สุดยอดมากเลยครับผม เยี่ยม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  เรามาดูในหมู่บ้านสภาพหมู่ โอ้โหหกเดือนต่อมาครับผม โอ้โห
After freeing the villages, they moved back home,
มันบอ กว่าหลังจาก ที่อ่าเป็นอิสระนะครับผมของ
working together to rebuild their remote city and now are safe
Villager นะครับ เขาได้ทำการย้าย กลับมาในบ้านนะครับ ผม แล้วก็ทำงานด้วยกันนะครับ
and happy.
บูรณะบ้านเมืองใหม่นะครับผม และตอนนี้ครับผมปลอดภัยแล้วก็มีความสุข ปลอดภัยแล้วก็มีความสุขแล้วแหละครับ ตอนนี้พวกเขาปลอดภัยและมีความสุขแล้ว เออ ยินดีด้วยนะครับ มาดูในบ้าน farm hut โอ้โห นี่อะไรครับ farmer เชลบี้หวัดดี โอ้โห แลกเนื้อซอมบี้ครับ <laughs> อันนี้อะไรครับ ทอมเวปอน โอ้ อันนี้เป็นบ้านของทอมเหรอครับเนี่ย โอ้โห ผมแทบจำไม่ได้เลยนะเนี่ย บ้านของทอม สุดยอดไปเลยอะ ทอม ทอมอยู่ไหน โอ้โห ได้ ได้เวลาหล่อซะหน่อยละ เยี่ยมเลย เอาให้ใส่สิ โอเค ว้าว ของพวกนี้แทนที่ผมจะได้ใช้นะครับ ให้ตายเถอะ กูดันไม่ได้ใช้ แล้วตะกี้หายไปไหนแล้ววะ <laughs> มันทะลุออกนอกแมปไปละ ช่างมันเถอะครับ โอ้โห ทอมนะทอมมึงน่าจะเหลือของพวกนี้ไว้ให้ผมนะฮะ ให้ประจนภัยไปกับของกากๆเนื้อเชลบี้ house นี่บ้านของเชลบี้ อ๋อ แล้วเชลบี้ไปทำอะไรในนั้นน่ะ อันนี้ใคร นี่ใครก็ไม่รู้ ไม่รู้จักครับผม นะฮะ เป็นหมู่บ้านทั่วไป Post Office การไปรษณีย์สวัสดีครับ โอเค อี เอ็ม เอส ไปรษณีย์ไทย โอ้ my god Watch Tower โอ้ นี่ครับผม อันนี้เป็น อ่า เป็นที่ เป็น เป็นหอนะครับผม หอ tower ของทอมนะฮะ โอ้โห คงหมดแล้วแหละครับ หมดแล้วจริงๆ เออ ไปดูตรงที่นี้ โอ้ยังมีที่ลงมาข้างล่างได้อยู่ครับ โอเค ทอมออกไปแล้วครับผม โอ้ย obsidian ก็ออกไปแล้ว ไม่ใช่ obsidian ประตูนรกก็ออกไปแล้ว โอเคนะผมใครชอบกดไลค์ผมชอบมากๆกด sub นะครับสำหรับวันนี้ผมนะนะผมมากครับนะผมโอเค เป็นแบบที่ค่อนข้างสุดยอดมากเลยทีเดียวผมไปแล้วครับ